กาวินบอกจะมาหาพี่ดารินและชาลีก็ไปรับ ป้าแตงเห็นว่ามืดแล้วก็ไปบอกแน็กที่บอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะทุกคนนะก็คือไปบอกนาแน็กว่าแน็กไปรับน้องหน่อย เพราะว่ามันดึกแล้วนาแน็กก็ทิ้งทุกอย่างในมือที่ทำอยู่ แล้วก็รีบออกไปรับน้อง แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มาเลย แต่เขาตีกันอยู่ใช่ไหมคะ
계세요. ทุกคน 안녕히 계세요.
I want fighting เนาะ
You think you want fighting? You body เจ็บ I know you body เจ็บ
นี่สอนวิธี การการบล็อก สอนวิธีการบล็อกแบบไม่ให้ตั้งตัว แบบไม่ให้ตั้งตัว
ศึก Big match ก่อนนอนพ่อบ้านโดนน็อกกลางไลฟ์ FC แห่แซวแบบนี้ลูกดกแน่นอน เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่แฟนๆ นะคะ ต่างลุ้นเชียร์ให้ได้แต่งงานเป็นสะใภ้ไทยแลนด์จนตัวโก่งนะคะสำหรับคู่รัก TikToker ชาวเกาหลี อย่างจีกามินกับหนุ่มแน็กชาลีนะคะ นับว่าเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มความหวาน และสถานะแฟนก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มักจะมีโมเมนต์หวานมุ้งมิ้งออกมาให้แฟนๆ นะคะ ได้ฟินกับความน่ารักของพวกเขาค่ะ แม้ว่าชาลีนะคะจะออกมาปฏิเสธเสียงแข็งผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้งนะคะว่า ผมไม่ใช่คนมุ้งมิ้ง แต่หลังกล้องอย่าเผลอแล้วกันมีหลุด โดยเฉพาะคุณแฟนกามินนะคะ ที่มักจะมาขิงความมุ้งมิ้งของที่รักให้แฟนด้อม แล้วก็เหล่า เอ็ม วี พี นะคะ ก็ฟินกันอยู่บ่อยๆค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยเฮลั่น แฟนๆ เตรียมอยากเลี้ยงหลานออนไลน์ ด้านป้าแตงก็ไม่รีรอ ชงเข้มๆโซดาไม่ต้อง บอกป้าก็อยากเลี้ยงหลานเหมือนกัน โดยช่วงหนึ่งของไลฟ์นะคะ กามินเนี่ยก็ได้เข้ามาทักทายแฟนคลับในไลฟ์ด้วยนะคะ ซึ่งกามินเนี่ยบอกว่าชาลี happy กามิน happy ทุกคนก็ happy แล้วก็มีแฟนคลับนะคะคอมเมนต์ว่าอยากให้มี baby ด้านกามินนะคะก็หันไปหาป้าแตงบอกว่าป้าแตงยังสวยยังมี baby ได้ ด้านป้าแตงนะคะก็บอกว่ารอ baby กามินดีกว่านะคะ ส่วนเราเนี่ยขอรอเป็นคุณป้าค่ะ ด้านกามินก็ยิ้มพร้อมกับสวมกอดป้าแตงนะคะ แล้วก็กระซิบเบาๆว่ากามินอยากได้ลูกสาวก่อนลูกชายค่ะ เรียกว่าคำตอบของกามินเนี่ยทำเอาชาวด้อมเฮเตรียมเลี้ยงหลานลูกครึ่งเกาหลีฮอลแลนด์ของแท้กันได้เลยค่ะ
I want to I want to โอเคเซลมา
Oh, oh, oh. <laughs> Okay, okay. I want, I want P darling.
I want niece and cousin.
Oh, I, I, I want girl and boy and girl, girl first, first. Yeah, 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 yeah.
และล่าสุดนะคะ คือวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม กามินเนี่ยก็ออกมาไลฟ์ทักทายแฟนคลับ ซึ่งช่วงหนึ่งของปิดไลฟ์นะคะ พี่ดารินหรือว่าป้าแตง ให้พ่อบ้านนะคะไปตามแม่บ้าน เนื่องจากมันดึกแล้ว หลังจากพ่อบ้านรับคำสั่งนะคะ ก็รีบไปทันที ด้านป้าแตงนะคะก็นั่งรอ ทำไมไปนานจัง แล้วก็มีแฟนคลับนะคะทักเข้ามาในไลฟ์ว่าเขากำลังตีกัน ด้านป้าแตงนะคะก็แซวขึ้นว่า อุ๊ย อยากเห็นด้วยตัวเองจัง
กาวินบอกจะมาหาพี่ดารินและชาลีก็ไปรับ ป้าแตงเห็นว่ามืดแล้วก็ไปบอกแน็กที่บอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะทุกคนนะก็คือไปบอกนาแน็กว่าแน็กไปรับน้องหน่อยเพราะว่ามันดึกแล้วนาแน็กก็ทิ้งทุกอย่างในมือที่ทำอยู่แล้วก็รีบออกไปรับน้องแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มาเลย แต่เขาตีกันอยู่ใช่ไหมคะเราไม่อยากอยู่สตูแล้วเราอยากไปดูเหมือนกัน เราอยากไปดูภาพจริงเสียงจริงแบบเรื่องจริงผ่านจออะ
และด้านพ่อบ้านเนี่ยก็มาโผล่หัวเข้ามาขอแจมในไลฟ์ทำเอาแฟนๆนะคะตกใจนึกว่าผีส้มตำค่ะ ก่อนจะมีศึก Big match นะคะเกิดขึ้นกลางไลฟ์เรียกว่าความขี้เล่น ความกวนทีนของพ่อบ้านนะคะไม่แผ่วลงเลยจริงๆ มีหยิกมีหยอกกัดกันตลอด แต่งานนี้นะคะแม่บ้านเกาหลีเนี่ยไม่ยอมขอขึ้นฟัดด้วยการขึ้นขี่หลังมีทั้งกัดทั้งต่อย งานนี้พ่อบ้านนะคะถึงกับมีร้องขอชีวิตค่ะ ก่อนที่เน็ตนะคะจะโดนตัดไปเรียกว่าน่าจะโดนน็อกกลางอากาศค่ะ งานนี้นะคะก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยต่างเข้ามาแห่แซวสนั่นนะคะอาทิเช่น มุ้งมิ้งกันน่ารักมากๆ น่ารักจัง น่ารักมากๆเลยค่ะ ตกใจแรกๆหลังๆขำจะคิด แบบนี้หัวปีท้ายปีชัวร์จบแบบแฝดสามชัวร์คืนนี้ เอฟ ซี สมใจแน่ แบตเตอรี่เป็นใจหลังจากนั้นไม่อยากจะคิด ฮ่าฮ่าฮ่า
เราไม่อยากอยู่สตูแล้วเราอยากไปดูเหมือนกัน เราอยากไปดูภาพจริงเสียงจริงแบบเรื่องจริงผ่านจออะ <laughs> กาวินบอกจะมาหาพี่ดารินและชาลีก็ไปรับ ป้าแตงเห็นว่ามืดแล้วก็ไปบอกแน็กที่บอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะทุกคนนะก็คือไปบอกนาแน็กว่าแน็กไปรับน้องหน่อยเพราะว่ามันดึกแล้วนาแน็กก็ทิ้งทุกอย่างในมือที่ทำอยู่แล้วก็รีบออกไปรับน้องแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มาเลย แต่เขาตีกันอยู่ใช่ไหมคะ หมีเป็นกรรมการ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็รู้แล้วว่าใครใหญ่สุดในบ้าน ไม่ใช่เหมือนหมี ชาลีน่าจะน่วม แจ้งคนตีกัน ฟ้องแม่ไหม ฮัลโหลแม่จี๊ดยายจี๊ดอยู่ซอยถัดไปอ่ะเดี๋ยวให้ยายจี๊ดไปจัดการ พอทุกวันนี้เราก็รู้ว่ายายจี๊ดเข้าข้างใคร บ้านเราผู้หญิงเป็นใหญ่
อะไร ตอนนี้แฮะผิดผิดดาลิงเอ่อไลฟ์ตอนนี้ โอเค มี เฮ้ยยยยย Now
อืม
찰리. You, you Korea speak. 안녕하세요.
영요.
에? 네. 안녕하세요.
네.
네?
네.
찰리. 여보세요.
뭐, 여보세요?
이게 뭐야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 ?
안녕하세요.
여보세요.
뭐 하세요?
뭐세요?
뭐해요?
뭐예요?
뭐 해요?
뭐예요?
뭐 하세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 요?
ทำอะไรอยู่ 뭐 하세요?
뭐 하세요?
알겠어요.
알겠어요.
알겠어, 모르겠어. 알겠어, 모르겠어.
알겠어, 모르겠어.
알겠어, 모르겠어.
알겠어, 못 쓰겠어.
못 쓰겠어.
못 쓰겠어.
No. 모르겠어.
모르겠어.
알겠어, 모르겠어.
알겠어, 모르겠어. 그
알겠어, 모르겠어. I, your choice. 알겠어, 모르겠어.
모르겠어.
Why 모르겠어?
모르겠어.
Why?
모르겠어.
Why 모르겠어? 모르 겠 어 is my rule, my rule.
모르 모 르 겠어.
모르겠어.
모르겠어.
Why?
모르겠어.
모르겠어?
모르겠어.
모르겠어 why?
모 르겠어.
어, 가민 no no 배터리. 오, 땀냥 why? <laughs> ทุกคน
모 르겠어.
모르겠어?
모르 겠어.
ທຸກ คน 안녕히 계세요. Hey, ทุกคน 안녕히 계세요.
I want fighting เนาะ
You think you want fighting? You body เจ็บ?
นี่สอนวิธีการ
I know you body เจ็บ
การบล็อก สอนวิธีการบล็อกแบบไม่ให้ตั้งตัวแบบไม่ให้ตั้งตัว